กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม ขอเชิญชวนเยาวชน อายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี ประกวดสื่อสร้างสรรค์ในหัวข้อ เยาวชนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์วัฒนธรรม ภายใต้โครงการ สร้างสรรค์ไทยสี่ CreativeThai โฟร์ รวมประกวดคลิปวิดีโอสุดสร้างสรรค์ เพื่อเปิดประตูสู่ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมไทยอันงดงาม ให้คนทั่วโลกได้รู้จัก ความยาวไม่เกิน ห้า นาที พร้อมโอกาสพิเศษ เสริมทักษะการผลิตสื่อจากวิทยากรระดับโลก เฟ้นหาผลงานคลิปวิดีโอสุดสร้างสรรค์ ชิงเงินรางวัลมูลค่ารวม สองแสนสามหมื่น บาท พร้อมโล่เกียรติยศจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ และศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ครีเอทีฟไทยโฟร์ ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารโครงการผ่านทาง Facebook Page กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ และ Facebook Page สร้างสรรค์ไทย
ครับวัตถุประสงค์ก็ต้องการเปิดพื้นที่ให้น้องๆเด็กและเยาวชน นะครับที่อายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีนะครับได้มีโอกาสในการที่จะ พัฒนาทักษะความรู้ความสามารถในการผลิตสื่อ นะครับที่นำเสนอเรื่องราวทางวัฒนธรรมหรือเรื่องราววิถีชีวิตนะครับที่เป็นมีเนื้อหาในเชิงบวกและมีผลกระทบทางบวกต่อสังคม ซึ่งโครงการนี้เราทำมาเป็นปีที่สี่แล้วนะครับแล้วก็พบว่า เป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จคือน้องๆที่เข้าร่วมโครงการนะครับแม้ไม่ได้รางวัลเนี่ยก็ได้ความรู้แล้วก็ไปพัฒนาตนเองได้คืออย่างน้อยรู้ว่าสื่อดีคืออะไรสื่อไม่ดีคืออะไรเทคนิคทักษะนะครับในการทำสื่อ หลักการสำคัญมีอะไรบ้างนะครับส่วนคนที่ได้รับรางวัลแล้วก็ ทั้งตั้งแต่รางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศหรือรางวัลชมเชยนะครับนอกจากว่าเขาจะได้เงินได้ แรงบันดาลใจแล้วเนี่ยเขาก็ยังนะมีโอกาสในการไปพัฒนาผลงานต่อยอดไปสู่เวทีอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือเราต้องการที่จะ ทำให้เกิดความต่อเนื่องในการสร้างพื้นที่ส่งเสริมเด็กและเยาวชนในการพัฒนา สื่อนะครับโดยเฉพาะสื่อที่สร้างสรรค์สังคมในมิติต่างๆนะครับให้ได้แสดงศักยภาพมากขึ้นเพราะว่าจริงๆอ่ะน้องๆอ่ะเขาก็มีคือพูดง่ายๆมีเด็กก็มีของอยู่แล้วนะครับแต่ที่ผ่านมาคือเขาก็ขาดโอกาสในการที่จะต่อยอดนะครับต่อยอดได้แล้วเนี่ยที่ผ่านมาก็ยังไม่สามารถเข้าถึงแหล่งทุนกองทุนก็พยายามทำ หลายมาตรการควบคู่กันไปคือหนึ่งเนี่ยหาพื้นที่ให้เขาหาโอกาสในการที่เขาจะได้พัฒนาตนเองนะครับด้วยหลักสูตรที่เขาไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย แล้ว สูงไปกว่านั้นก็คือว่าในเมื่อเขามีความพร้อมในการในการที่จะสร้างสรรค์เนื้อหาสื่อขึ้นมาเป็น Young Content Creator แล้วเนี่ยเราก็ยังมี ทุนนะครับซึ่งวันนี้โครงการนี้ยังมี หน่วยงานระหว่างประเทศก็คือ Imaginext Imagineer เนี่ยครับซึ่งทำงานให้กับทาง Bloomberg เนี่ยก็เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนอีกทางหนึ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโอกาสดีๆของน้องๆนะครับทุกคนครับ Bloomberg ก็ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับกับกองทุนนะครับร่วมตั้งแต่ว่ากรณีที่เราจะมีจัด สัมมนาหลักสูตร training ผู้ผลิตสื่อนะครับเขาก็จะช่วยสนับสนุนเรื่องวิทยากรเรื่ององค์ความรู้นะครับเราก็ ถ้ามีคอนเทนต์ดีๆเนี่ยแพลตฟอร์มที่ Bloomberg มีอยู่นะครับเราก็เป็นช่องทางหนึ่งในการเผยแพร่เนื้อหานะครับโครงการนี้ ลึกไปกว่านั้นอีกก็คือว่า หน่วยงานที่เป็นหน่วยงานของ เป็น connect กับ Bloomberg ก็คือ Imagineer เนี่ยเขาก็เป็นคนผลิตคอนเทนต์เชิงวัฒนธรรมในเอเชียอยู่แล้วนะครับเขาก็จะมาร่วมงานกับเราก็คือน้องที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเนี่ยเขาจะเอาไปทำงานนะครับเอาไปฝึกต่อแล้วก็รวมถึงว่ามีค่าจ้างค่าตอบแทนให้ด้วยนะครับพัฒนาต่อยอดให้น้องได้เติบโตนะอันนี้เราจะใช้มอตโต้สโลแกนจะเห็นว่า เยาวชนสร้างสรรค์สื่อสื่อสร้างสรรค์วัฒนธรรม คือประเด็นวัฒนธรรมเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันตีความกันอย่างแคบมาก นะครับแบบตีความแบบค่อนข้าง conservative แล้วก็เวลาพูดถึงวัฒนธรรมคนจะนึกถึงวัดวาอารามพิพิธภัณฑ์นะครับรวมถึง เรื่องของการแต่งกายอะไรที่มันเป็นแบบ ไม่ค่อยทันสมัยพูดง่ายๆแท้จริงแล้วเนี่ยความเป็นวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของวิถีชีวิต มันเป็นวิธีคิดวิธีปฏิบัติซึ่งสืบทอดมาส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นได้รับการยอมรับว่าได้รับการยอมรับว่าเป็นสิ่งที่ดีงามเป็นสิ่งที่สวยงามเป็นไลฟ์สไตล์ที่งดงามของมวลมนุษยชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจึงเริ่มต้นว่าเราทำอย่างไรที่จะทำให้เยาวชนเนี่ยได้เข้าถึง มิติของวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายมีความงดงาม นะครับเพราะฉะนั้นก็เริ่มจาก น้องๆเด็กเยาวชนนะครับสร้างสรรค์สื่อแต่เนื้อหาก็เป็นประเด็นในเชิงวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นโลโก้มันถึงจะออกมาว่า เยาวชนสร้างสรรค์สื่อสื่อสร้างสรรค์วัฒนธรรมด้วยความหวังว่า หนึ่งเนี่ยนอกจากโครงการนี้จะสามารถสร้าง เยาวชนที่สร้างสื่อสร้างเนื้อหา ให้เพิ่มขึ้นจำนวนมากแล้วเยาวชนเหล่านี้ก็จะสร้างเนื้อหาเชิงวัฒนธรรมเพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่งด้วยครับปีนี้ต้องเรียนว่าเป็นโอกาสดีมากนะครับที่มีหน่วยงานทั้งในและต่างประเทศเข้ามาสนับสนุนโครงการอยากจะบอกว่าหลักสูตรการ อบรมโครงการของทีมที่สมัครเข้ามาแต่ละทีม ปีนี้มีความเข้มข้น มีความรู้ที่หลากหลาย และจะได้ความรู้ทั้งในแนวกว้างและแนวลึก พูดไว้เลยเรามีวิทยากรต่างประเทศด้วย นะครับ เสร็จแล้วงานที่ส่งเข้ามานะครับ จากภูมิภาคซึ่งเราจะคัดเหลือภูมิภาคละ ห้า ทีมนะครับ รวมเป็น ยี่สิบห้า ทีมเข้ามาแข่งขันกันในระดับชาติ เพื่อที่จะคัดไปหาสุดยอดฝีมือนะครับ เป็นรางวัลชนะเลิศ ซึ่งชนะเลิศ สี่หมื่น นะครับ รองชนะเลิศ สามหมื่น ชมเชย สอง รางวัลนะครับ สอง กลุ่มนะครับ สอง รางวัลก็รางวัลละ หมื่นห้าพัน แล้วก็ Popular Vote เนี่ยก็ สามหมื่น แต่เราแบ่งกลุ่มเนี่ยนะครับของประเภทรางวัลออกเป็น สอง กลุ่ม คืออายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีลงมากลุ่มหนึ่ง นะครับ แล้วก็อายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี นะครับ แล้วก็ไม่น้อยกว่า สิบเจ็ด ปีเนี่ยอีกกลุ่มหนึ่ง ทั้งสองกลุ่มนะครับรางวัลเหมือนกันนะครับ ชนะเลิศก็เท่ากัน รองชนะเลิศก็เท่ากันนะครับ ชมเชยก็เท่ากัน เพียงแต่ Popular Vote นั้นไม่แบ่งประเภท คือเอาทั้งหกรางวัล ที่ว่าเนี่ยนะครับไปเผยแพร่แล้วก็ตามช่วงเวลาที่กำหนด แล้วก็ให้โหวตกันนะครับ ใครโหวตได้สูงสุดก็รับรางวัล Popular Vote ไปด้วยเงินรางวัล สามหมื่น บาทนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ว่ารีบนะครับสมัครทางออนไลน์นะครับ ซึ่งเราจะมีลิงก์ของแพลตฟอร์มของเพจ แล้วก็ของเว็บไซต์นะครับ ที่จะให้สมัครตั้งแต่วันนี้คือ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการอบรมและคัดเลือกนะครับ เป็นโอกาสดีๆของน้องๆทุกคน แล้วก็เชื่อว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่น้องๆทุกคนนะครับ จะสร้างตัวตนขึ้นมาเป็น Content Creator ที่จะสร้างผลกระทบต่อสังคมนะครับ ทั้งในประเทศและต่างประเทศต่อไปในอนาคตครับ